เอาละครับ อยู่กับหอช่องกิทัศน์นะครับ ตอนนี้ก็จะมารีวิว บ้านใต้ดินนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นห้องอะไรดี ก็แนะนำด้วยนะครับว่าจะนั่งอะไรดีนะครับ ส่วนนี้คือห้องนอนนะครับ ห้องนอน ส่วนนี่ก็คือห้องเชื่อมแล้วประตูเมื่อกี้นะครับประตูหน้า นี่คือประตูหลัง ทะลุทางนี้นะครับ มีเสียงซอมบี้ด้วยนะครับ ก็ นี่คือห้องแรกครับ ห้องแรกโอ้ยลุยแร่อะไรของเขา ส่วนนี่คือห้องอะไรให้ดูครับ คิดกันเอาเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ